รหัส DI ค่ะ งานเตารีดจิ๋วค่ะ เตารีดใบนี้เป็นงาน no brand นะคะสำหรับหนังของเขาคืองานหนังวัวพิมพ์ลายลิ้นจี่เล็กค่ะคุณพี่หนังวัวพิมพ์ลายลิ้นจี่เล็กสำหรับตัวนี้เบามาก แล้วก็ใส่กระเป๋าสตางค์ยาว 7 นิ้วครึ่งได้ด้วย รหัสของเขาคือรหัส DI นะคะ รหัส DI ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งค่ะ ความสูงค่ะ 10หรอเคยวัดได้ 10หรอ อ๋อ มันวัดอีกทีหนึ่งได้ 9.8 ประมาณนี้นะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ความหนาค่ะจะอยู่ที่ 3 นิ้วครึ่งค่ะสำหรับใบนี้ซิปและอะไหล่ของเขาจะเป็นสีเงินเงานะคะ เป็นเงินเงาสายสะพายของเขาเป็นงานสายคู่ตัวนะคะ แล้วก็ปรับสั้นยาวด้วยตัวเลื่อนค่ะ คุณพี่สายสะพายยาวมาก หนัง หน้าเป็นหนังด้านหลังซับผ้านะคะสำหรับตัวนี้ทรงถังประมาณ 9 ถึง 10 นิ้ว รหัส DI ค่ะ ช่องด้านหลังนะคะ อีก 1 ช่องซิป ช่องซิปด้านหลัง ยาดมยาอมยาหม่องค่ะ ความลึกของเขาอยู่ที่สัก 3.5 นิ้ว โทรศัพท์มือถือใส่ได้ด้วย เครื่องนี้กัญญาวัดความสูงให้ก่อน คุณพี่โทรศัพท์มือถือค่ะ ความสูงอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งค่ะ 6 นิ้วครึ่งใส่หลวม ขยับซ้ายขวาได้เล็กน้อย แนะนำเป็น 6 นิ้วครึ่งนะคะ เวลาคุณพี่วัดนะ วัดจากบนสุดลงล่างสุดค่ะนะคะ แบบนี้เลย กระเป๋าสตางค์ยาวค่ะ 7 นิ้วครึ่งใส่ได้สำหรับใบนี้ 1 ช่อง pocket ด้านหน้า 1 ช่องซิปพนังหลังนะคะ ตรงกลางเป็นช่องโล่ง ผ้าซับในเป็นงานผ้าร่มสีดำค่ะ เป็นงานผ้าร่มสีดำ กระเป๋าสตางค์7 นิ้วครึ่งคือใส่แบบสบาย หางซิปของเขาจะเป็นงานหางซิปคู่ค่ะ คุณพี่หางซิปคู่แบบนี้เนาะนะอ่ะ กระเป๋าสตางค์ยาวใส่ได้ ทดลองใส่ร่มพับสั้น ร่มพับสั้นก็ใส่ได้ ใส่คู่กัน 2 อย่าง อันนี้ work อยู่ น้ำหนักเบา แล้วก็ขนาดกระทัดรัด แล้วก็ใส่ของได้เรียกว่าค่อนข้างครบนะคะ โทรศัพท์มือถือใส่ช่องลวงด้านหลังเลย กระเป๋าสตางค์1ร่มพับสั้นอีก 1 อันนี้ครบถ้วนค่ะ รหัส DI ค่ะคุณพี่ DI 1,390 บาทนะคะ ตอนนี้กัญญามี 6 สีให้เลือก 6 สีให้เลือก รหัส DI 09 ค่ะสำหรับตัวนี้คือสีทะเล จอกสีฟ้าครามๆนะคะ ตามด้วย DI 02 ค่ะ สีแดง แดงตัวนี้คือแดงเลือดนกค่ะคุณพี่ DI 28 สีกรม DI 04 ค่ะ สีแทนค่ะ สีแทน DI 05 ค่ะ สีม่วงค่ะ แล้วก็สีสุดท้ายค่ะคุณพี่ DI 01 ค่ะ สีดำค่ะคุณพี่